สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงพอเพียงครับ วันนี้พ่อพงจะพามาดูของป่าที่บ้านพ่อพงนะครับ เข้าสู่ฤดูฝนมาของป่าที่บ้านพ่อพงนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมที่พ่อพงได้ปลูกไว้ ซึ่งพ่อพงเองก็จะชอบฤดูฝนมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยจะทำให้เรามีอาหารกินตามธรรมชาติเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพ่อพงเองไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าป่าไปหาของป่าพวกนั้นนะครับ พ่อพงก็เลยนำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับท่านผู้ชม นอกจากผักหวานป่าดอกกระเจียวแล้วนะครับ พ่อพงยังมีอีลอก วันนี้พ่อพงจะพาดูอีลอกที่บ้านพ่อพงนะครับ บริเวณนี้คือด้านหน้าของบ้านพ่อพงนะครับ พ่อพงก็ได้ปลูกผักหวานป่าไว้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ยอดกำลังแตกสวยงามมากๆครับ บนพื้นดินก็จะมีของกินนะครับ ในพื้นที่พวกนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าอีลอกนะครับ หรือว่าดอกก้านนะครับ ทางเหนือจะเรียกนะครับ อีลอกหรือว่าดอกก้านนี่พ่อพงนำพันธุ์มาจากจังหวัดเลยนะครับ ท่านผู้ชมได้นำมาปลูกไว้ที่บ้านพ่อพงนะครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาดูตั้งแต่บริเวณนี้ก่อนเลยนะครับ ที่เห็นเป็นดอกนี่คือบัวดินนะท่านผู้ชม ช่วงหน้าฝนมาบัวดินก็จะเกิดนะครับ ที่บ้านพ่อพงแล้วก็เห็นใบแดงๆเนี่ยก็คือบอนสีนะครับ มันก็จะเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ พ่อพงมาปลูกไว้ก็ปล่อยแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าฮกหลงนะครับ ที่เป็นใบสีชมพูเนี่ยครับเนี่ยที่พ่อพงจะพาดูวันนี้ก็คืออีลอกหรือว่าดอกก้านนะครับ อีลอกพ่อพงได้นำพันธุ์มาจากจังหวัดเลยนะครับ เวลากลับบ้านที่เมืองเลย พ่อพงก็ได้นำหัวอีลอกนะครับ มาจากบ้านพ่อนะครับ เมื่อห้าหกปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมหลุมแรกเลยนี่ตรงนี้นะครับพ่อพงจะปลูกไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นหลุมของอีลอกหัวแรกที่นำมาปลูก ตอนแรกเองพ่อพงก็ได้หัวอีลอกมาห้าหกหัวนี่แหละ ก็เอามาปลูกไว้ พอปลูกแล้ว มันก็จะเกิดปีต่อมานะครับ มันก็จะเกิดดอกขึ้นมา พ่อพงก็เอาไว้ให้มันเป็นเมล็ดนะท่านผู้ชม พอเป็นเมล็ดแล้วพ่อพงก็จะหว่านไว้บริเวณนี้นี่เรามาดูผลงานเลยนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นี่จะมีอีลอกอยู่หลายปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มเอามาปลูกก็ได้เมล็ดแล้วก็หว่านช่วงแรกๆ เห็นไหมต้นที่เกิดมาเนี่ยครับก็จะต้นใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ปลูกด้วยเมล็ดเหมือนกันแต่ว่าหลายปีแล้ว แล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ พอได้มาพ่อพงก็จะหว่านบริเวณพื้นที่ตรงนี้นี่พ่อพงก็ปลูกผักหวานไว้ประมาณยี่สิบต้นนะท่านผู้ชมบริเวณเนี้ยนะครับ ประมาณยี่สิบต้นโดยใช้ลำไยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงครับ นี่ก็คือบริเวณที่พ่อพงปลูกนะครับ พื้นที่ก็ประมาณห้าตารางเมตรท่านผู้ชม ประมาณห้าตารางเมตรนะครับ นะครับ บริเวณนี้ครับ แล้วพ่อพงก็ได้อีลอกมาปลูก นะครับ พอได้เมล็ดมาพ่อพงก็เอาเมล็ดหว่านเนี่ยปีที่แล้วนี่หว่านขึ้นมันก็จะเกิดเนี่ยต้นเล็กๆนี่คือหว่านปีที่แล้วนะ นะครับหว่านปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับปีที่แล้วมันก็เกิดมาต้นเล็กๆปีนี้มันก็เกิดขึ้นมาอีก นะครับแล้วก็ต้นปีต่อมาก็ใหญ่ขึ้นขนาดนี้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เยอะมากนะท่านผู้ชม นะครับบริเวณนี้นอกจาก อีลอกผักหวานแล้วก็จะมีดอกกระเจียวด้วยนะท่านผู้ชมนี่ดอกกระเจียวก็กำลังแทงขึ้นมาเห็นไหม อันนี้เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับฝนมาแล้วมันก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้แหละ นู่นเยอะมากเลยนะครับอีลอกผม นี่ครับด้านในนู้นก็มี นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นต้นผักหวานนี่ อันนี้ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับอันนี้เพิ่งเข้าสู่ฤดูฝนนะครับท่านผู้ชมก็จะมีให้เราเห็นแบบนี้แหละพอฤดูฝนมา พ่อพงจะปลูกอะไรที่เป็นธรรมชาติท่านผู้ชม จะไม่ปลูกอะไรที่แบบว่าเราต้องดูแลต้องรดน้ำในช่วงหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ย พ่อพงไม่ชอบปลูกแบบนั้นพ่อพงชอบปลูกแล้วก็ ปล่อยไว้ฤดูกาลต่อมาก็ได้ผลผลิตเองเนี่ยครับนี่คือ ผักหวานป่านะครับนี่ผักหวานป่าพ่อพงก็โน้มไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นบัวดินนะท่านผู้ชม บัวดินนี่หน้าฝนมาก็จะเป็นดอกบานสวยมากครับ ดอกไม้แห่งฤดูฝน เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งทางโน้น ที่พ่อพงก็ได้ปลูกอีลอกไว้เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมนี่บริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มหม่อน เราเน้นไปที่อีลอกก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมค่อยชมอย่างอื่น นี่อีลอก อันนี้คืออีลอกที่พ่อพงเอาเมล็ดมาหว่านไว้ อันนี้จะเข้าปีที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่เป็นดอกนะครับ เราหว่านเมล็ดเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปีขึ้นนะครับถึงจะเป็นดอกนะ อันนี้ก็ยังไม่เป็นดอกนะครับแทงขึ้นมาเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเขาเรียกว่าอีลอกสามง่ามนะครับเป็นใบแบบเนี้ย นะครับแทงขึ้นมาเยอะมากนะครับพ่อพงเอามาหว่านไว้เป็นแถว นะครับสวยงามอีลอกเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังบ้านอีกก็มีนะครับ พ่อพงจะ หว่านไว้ทั่วเลยนะครับอันนี้ก็บัวดินนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้าน ในนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ดอกกระเจียวก็ ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเราเน้นไปที่อีลอกนะท่านผู้ชม จะได้ดูอีลอกอย่างทั่วถึงเนี่ยครับ นี่คือต้นอีลอกเนี่ยมันเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมช่วงที่มันออกดอกมาแล้วมันเป็น อ่าแล้วมันก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับรอมันแก่เราก็เอาเมล็ดแบบนี้แหละ ไปหว่านไว้ทั่วนะครับ บริเวณข้างบ้านเราเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะเกิดมาเป็นต้นเล็กๆนะนี่พอผมก็หว่านไว้ตามนี้เนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหมครับอีลอกข้างนั้นเลยนะนี่ นะครับ นี่อีลอกนี่ครับ ที่เห็นอย่างนี้ก็คือเป็นบอนสี นะครับที่เห็นสีสันเนี่ยพ่อพงก็เอามา แซมแซมเหน็บเหน็บกันไว้กับ ป่าบัวดินนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ เราเน้นไปที่อีลอกมาฝั่งทางนี้นะ นี่ทางนี้ ทางนี้จะเป็นอีลอกใหญ่นะครับท่านผู้ชมเป็นอีลอกหางควาย พ่อพงได้พันธุ์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นอีลอกลำใหญ่มากนะท่านผู้ชมลำใหญ่ แล้วก็สูงท่วมหัวเลย อ่าถ้าเราปลูกดีๆอันนี้พ่อพงปลูกมาเป็นปีที่สองนะครับพ่อพงสั่งซื้อหัวมาท่านผู้ชม ซื้อหัวมากิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ พ่อพงซื้อมาสองกิโลแล้วก็นำมาผ่าหัว นะครับจะได้หลายๆต้นนะครับส่วนที่เห็นเป็นดอกขึ้นมาเนี่ยพ่อพงไม่ได้ผ่านะครับพ่อพงได้หัวมาพ่อพงปลูกแบบนี้เลยเพราะว่าพ่อพงต้องการจะเอาเมล็ดนะครับก็เลยไม่ผ่าเนี่ยต้นที่มันโผล่ขึ้นมาก่อนเนี่ยครับนี่ครับ นี่ครับพ่อพงไม่ได้ผ่าหัวมันก็กำลังแทงขึ้นมาอันนี้หมาเหยียบ นะครับทางเดินหมาเข้ามาเนี่ยครับ หมาเหยียบผมก็เลยเอาไม้เสียบไว้ นี่ครับ นี่อันนี้ผมหวังว่าจะได้เมล็ดก็เลย ไม่ได้ผ่าหัวปลูกเป็นหัวแบบนี้เลยแล้วมันก็จะออกเป็นดอกส่วนที่ผ่าหัวมันก็จะเกิดเป็นต้นเล็กๆยังไม่เกิดขึ้นมานะครับผมก็ ปลูกตามแนวเนี้ยท่านผู้ชม อีลอกหางควายนะครับปลูกตามแนวเนี้ยนะครับแต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นมาให้เห็นนะครับแต่ว่าปีที่แล้วนี่เห็นเกิดเป็นแถวอยู่ปีนี้ยังไม่โผล่ขึ้นมานะผมก็ปลูกบริเวณนี้แหละเป็นอีลอกหางควาย นะครับมาดูด้านหลังตรงนี้บริเวณ นี้ก็เป็นป่าผักหวานนี่ครับ ต้นลิ้นจี่นะครับเป็นพี่เลี้ยง นะครับป่าผักหวานผมก็ เอาเมล็ด อีลอกครับมาหว่านไว้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ตั้งแต่ปีแรกๆที่ได้มามันเป็นเมล็ดแล้วผมก็เอามาหว่านไว้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น หัวนะครับอันนี้เป็นดอกแล้วนะครับช่วงเดือนมีนาเมษานะมันเป็นดอกขึ้นมาเราถอนดอกมันไปแกงแล้วแล้วก็มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ในช่วงหน้าฝนมันก็จะเป็นอีลอกสามง่ามแบบนี้เป็นใบแบบนี้ นะนี่ มาดูนะครับท่านผู้ชม นี่อีลอกกำลังเกิดกำลังแทง คือหัวมันเนี่ยมันสามารถแยกแยกหน่อออกได้นะครับมันจะมีหน่อเกิดข้างๆเพิ่มจำนวนขึ้นทุกปีท่านผู้ชมนี่ครับ นี่อันนี้ก็ขึ้นมา สองครับแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะ นี่บริเวณนี้พ่อพงก็หว่านไว้ เยอะไปนู่นก็หว่านไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมจะพาดูแค่บริเวณใกล้ๆรอบๆบ้านนี่พอนู่นข้างในไปนู่นพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับที่บ้านพ่อพงเนี่ยก็ จะหว่านไว้ทางนู้นนะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้เห็นไหมครับนี่ มันก็เกิดแตกกอขึ้นมาเยอะมากท่านผู้ชม ตรงนี้นี่ก็จะเป็นดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงเดือนมีนาเมษา มันก็เป็นดอกออกมาแล้วเราก็ถอนต้นที่มันเป็นดอกอะ กินไปแล้วนะครับมันก็เลยเกิดใหม่เป็นสามง่ามแบบนี้แล้วก็จะมีลูกมันเกิดตามมาด้วยเห็นไหม ครับแตกขึ้นมานะครับนู่นอยู่นู่นก็มีนะครับนี่ อันนี้ผมผ่าหัวนะท่านผู้ชม ที่ผมขุดจากหน้าบ้านนะครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปอะผมขุดหัวมันมาแล้วผมมาผ่าเห็นไหม ผ่าแล้วผมก็เอามาวางเรียงเรียงกันไว้เกิดหมดเลยนี่ท่านผู้ชมการขยายพันธุ์อีลอกโดยวิธีการผ่าหัวนะครับขุดหัวออกมาแล้วเราก็ผ่าเป็นชิ้นเป็นชิ้น เราก็มาวางเราได้จำนวนต้นเพิ่มอีกตั้งเยอะเลยนะครับจากหัวเดียวนะครับนี่ เห็นไหมครับเรียงเนี่ยนะครับคืออีลอกที่ผมผ่าหัว เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างบ้านฝั่งทางนู้นอีกนะ ท่านผู้ชมนี่ อันนี้หลังบ้านผมเอง ครับนี่ทางตรงนี้ก็จะเป็นบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้ ผมจะพามาดูอีลอก ทางนี้นะครับนี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เป็นโนนๆอยู่เนี่ยนะครับเป็นต้นผักหวานป่า แล้วก็ต้นเพกา หมักลิ้นฟ้าครับแล้วก็ต้นมันเบอรี่ พันธุ์ดำออสตุรกี ตรงด้านพื้นนะครับนี่เห็นไหม ผมก็เอาอีลอกมาหว่านไว้นี่อันนี้เมล็ดที่หว่านไว้ปีที่แล้ว นะแล้วก็ปีที่แล้วนี่เนี่ยอย่างเงี้ยมันร่วงลง เมล็ดแบบนี้มันแก่แล้วมันก็ร่วงลงแล้วมันก็เกิดเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม แทงขึ้นมาเนี่ยดู ดูเนี่ย เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเยอะๆนี่ นี่กำลังเกิดขึ้นมาเห็นไหม อีลอกทั้งนั้นเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับนี่ดูตรงนี้ อันนี้ก็อีลอกครับท่านผู้ชม แทงหน่อขึ้นมา เยอะมากนะ ที่บ้านพ่อพงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับจากสี่หัวห้าหัวที่ผมนำมาจากบ้านพ่อที่จังหวัดเลยแล้วนำมาขยายพันธุ์ไว้ นี่ดูอันนี้ก็เอาขยายพันธุ์ รอมันสุกก่อนนะ มาดูฝั่งข้างนี้นี่ข้างกำแพง นี่ ครับกำลังแทงขึ้นมา นี่ครับ เห็นแล้ว ภูมิใจมากเลยนะครับท่านผู้ชมเรามีของกินของป่าที่เราเคยคุ้นเคยตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเมื่อก่อนกว่าจะได้กินนี่เราเข้าป่าเข้าดงไป กว่าจะได้มาแกงนะ ตอนนี้เราก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านเราแล้วนี่ อันนี้เป็นดอกกระเจียวป่านะครับ ของป่า นี่เรามาดูนะตามข้างนี้ก็จะมีบัวดินผสมด้วยเพื่อความสวยงาม นะครับนี่อีลอกครับ เยอะนะครับผมมาหว่านไว้เต็มหมดแหละตามริมเนี่ยครับนี่ นี่ อีลอกครับเดี๋ยวมันก็เกิดออกมานะครับมันก็เกิดออกมา อันนี้เป็นกระเจียวป่านะครับ เดี๋ยวอีลอกก็เกิดมาตามนี้ นี่ดอกกระเจียวเห็นไหมเนี่ยอีลอกครับ นี่ เยอะมากมันกำลังแทงกำลังเกิดขึ้นนี่ ดูนะเป็นกอเป็นกอเลย ท่านผู้ชม นี่ แทงขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่อีลอกกำลังแทง มาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นผักหวานนะครับ กับหม่อน มันเบอรี่นะครับ แล้วรอบๆนี้ก็จะมีดอกกระเจียวเห็นไหมครับ นี่ ดอกกระเจียวก็กำลังจะแทง หน่อออกมานะครับ บริเวณนี้จะเป็นอีลอกหางควายนะครับท่านผู้ชมอีลอกใหญ่อะครับ ที่ ผมซื้อพันธุ์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็มาขยายครับ มันยังไม่เกิดนะตรงนี้ ยังไม่เกิดมาให้เห็นนะครับ ผมก็จะปล่อยธรรมชาติแบบนี้แหละ นี่ดอกกระเจียวป่า ดอกกระเจียวป่านี่เวลาโอ้นี่ไงนี่ไง เกิดแล้วท่านผู้ชม นี่เป็นอีลอกหางควาย นี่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  อีลอกหางควายนะครับนี่ อันเนี้ย ที่ผมนำพันธุ์มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งซื้อนะครับ หัวมากิโลละสี่ร้อยห้าสิบผมซื้อมาสองกิโลเก้าร้อยบาท แล้วผมก็ มา ผ่าหัวบ้างแล้วก็ไม่ผ่าบ้างนะครับนำมาปลูกไว้ เป็นดอกกระเจียวหวาน อ๋ออันนี้ไม่ใช่ดอกกระเจียวหวาน ดอกกระเจียวป่าครับ ดอกกระเจียวป่า เดี๋ยวมันจะมีเมล็ด เมล็ดด้านข้างเนี่ยที่เป็นดอกเหลืองๆเนี่ยแก่มามันก็จะร่วง แล้วมันก็จะเกิดบริเวณนี้เต็มหมดแหละท่านผู้ชมมีต้นเล็กเกิด นี่แหละครับ คืออีลอก ที่บ้านของ พ่อพงพอเพียงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้พาชมอีลอกนะ นะครับ